ไอ้ตรงนั้นมี airdrop อะไปดูหน่อยดิ
ไม่มีช่องใส่ระเบิดเลยวะ
Over there, mates.
เหี้ย Hemlok หายไปไหนหมดวะหมด map แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เจอ
ไม่เจอเลย อุ้ยเจาะเกาะ ม่วง
Evo shield here. Level three.
เจอเกาะสองอันเลย
A quick swap is better in fights. If I can't get to you.
ฟ้าเหรอ
เฮ้ยมีคนเก็บ airdrop ไปแล้วข้างๆเนี่ย
Hey, mates, let's go, D.
ไปดูหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยแค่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 กูนู่นกูก็จะตาย
ผมอยู่ไกลมากอยู่ไกลมากมาก มากมากๆถึงมากมาก
ออกข่าวอ่ะตัวที่มันยิงอ่ะ
Charging my shield.
แชมป์แชมป์ระวัง
ร้อยตัวหนึ่งเฮีย หน้าคุณสองตัวเลย
ๆบอกเขา
Taking damage.
เฮ้ยเอ้ยเห็นไหม
เฮ้ย
เหลือตัวท้ายเหลือตัวท้าย
หลังเข้าหลังเข้า
เดินมาข้างหน้าเลยพี่เดินมาข้างหน้าตัวนั้นเจ็บแล้วแต่
ตายแล้วว่ะ เป็นฉัน หนีไปหนีไป
หนียังไงดี
บินข้ามได้ไหม
จะหนีไหมแชมป์หรือว่าจะสู้
สู้ได้อยู่นะ
มันคงไม่กล้ามาชาร์จเราหรอกมั้ง โอ้มันจะบินไปไหนวะ เอาเอาเอานะมันเอานะ อ๋อมันคงมาช่วยมันคงมาช่วยเออ
เอ้ยมันมันมันโดนอีกที่ยิงอยู่ เอ้ยเดี๋ยวกูหาที่ที่ชุบก่อน
กูมีกูมีกูมี
อ๋อ
โอเคโอเค
อืมดีนะมันมีคนมาช่วยเยอะ
ดูให้กูด้วยนะ
อืมอืม
ดูดูดูคนนะไม่ได้ดูของ
ดูของอยู่ดูของ
<laughs> ดูของอยู่อ่ะ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยทางไหนอะ
โดนแล้วข้างบน
ไม่มีแฟลช
ยังอยู่นะข้างบนอ่ะ
ไม่มีอะไรนะฉันไม่มีแบตหรอ
เออได้แล้วได้แล้ว
พี่ไปเก็บกล่องพี่ได้ป่าวะ
Recharging shield.
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่วัดไปเก็บ
ไปไป
Yeah, I'm here. I'm back. Don't ask questions.
ต้องดูข้างหลังข้างหลังเป็นสไนไม่รู้เป็นสไนอยู่ตรง
เออข้างข้างข้างหลังเป็นสนามมันอยู่ไกลไม่เป็นไรหรอก ข้างหน้าเนี่ยจะยัดเราอุ้ยเหี้ยหลังยิง ตกใจ เก็บได้พี่วัดเก็บได้เก็บเลยเก็บเลย
Shield battery here.
อ๋ออยู่นู่นเลยไอ้เหี้ยไปอยู่นู่น
My mark countdown.
เห็นมีกล่องแดงๆตัวเลยวะ อ๋อวิง แมนเหรอ
Wingman here. Most powerful handgun on the frontier.
พอเฮดช็อต
เฮ้ย
รอหลังปะล่ะรอพี่หลัง
คนใกล้คนใกล้
Cool, mate.
เกาะฟ้าเกาะฟ้าโดนไปสี่สิบแล้ว
Firing.
พี่เอานะ
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเอาเลยพี่เอาเลย
One minute, rings close.
หนีว่ะหนีไปนู่นละ
Plenty of time. Look at that plonker over there. No idea they're about to die.
ข้างหลังยังมีอีกนะ
Spotted. Double timing it. I broke an enemy shield.
ความแล้วสี่สิบ
Reloading.
เอาเหลือกไปเลยไหม
ไปไปไป
Good work, mates.
ไป เข้าไปต้นไผ่เลย
Capped off that squad.
Gold star.
ข้างหลังเรายังมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีที่หลังมา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมารอรับใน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 กอไผ่นี่แหละ
Tossing up some amped cover. Ha! New kill leader. Bet they used a rampart for them shots. Amped cover for you, mates.
เฝ้าหน่อยเอาบิ๊กหาย
แป๊บนึงพี่
Kill leader eliminated.
ไอสัตว์มันทิ้งมันทิ้งอันเนี้ยเก็บไปทิ้งโยนแม่งไอ้เหี้ย
Eating lead!
หลังหลัง
โอ้โห
Oscar Mike, I'm spotted.
โอ้
Give my shields a re-
Putting up some amped cover.
อืมแปะร่วง
หัวเลย
Damn it.
หลัง ร่วง
Cracked an enemy's shield.
หาเพื่อนครับ
Reloading. Giving my shields a recharge.
มีคนบินมา ลงเราเลยลงเราเลย
Tossing up some amped cover.
Enemy landed on me. Cracked an enemy shield.
ตายตายตาย
Oscar Mike, spotted.
อ้าวตายเลยเหรอ
Reloading.
ไม่ไม่มันน็อกเฉย
มีมาตัวเดียวด้วย เอาเรื่อง
มีมีเพื่อนมันบินไปคนละทางกัน
อ๋อบินไปแล้ว
I killed an opponent.
อืม ทำไมตรงนี้มีสองศพวะ
เฮ้ยเฮ้ยล้างล้าง
Enemy here. Up close and in my freaking face.
มีเอจีป่ะ
อ่า
Tossing up some amped
มันมี
เดี๋ยวดูให้
cover.
gravity ละ
มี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 
Heads up, mates. Another squad coming.
เอ็กสองตัวเลย
Enemy's shield broke.
สวยพี่
สวยพี่สุดยอดพี่จัดเลย
Reloading.
มันละมันบินไปละ อยู่นี่นะ
Fool spotted.
เหี้ยแม็กทองเอจี้มันอยากให้กูเล่นต่อ
Putting up some amped cover.
อยากให้กูเล่นต่อดิ
เฮ้ยมีคนค้ามีคนค้าเพื่อนตรงนี้ตรงนี้มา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 ตามกูมา
ไกลไกลไหม
แปดสิบตัวนึง
Attacked by another squad. Grenade, watch it.
ฮาวบอกแม็กเรียวตายไปเลยครับ อุ้ยฮาวบอกตายไปเลยครับ
Putting up some amped cover.
Recharging shields.
Charging my shields.
กำลังจืดอะกำลังจืด
จืดจืดจืด
Ring's closing in forty-five. It's close.
เหี้ย กระสุนไฟหายหมด
We can go now or kill here. Whatever. I'm pumped.
อืมเราต้องเดินต่อแล้ววะ
O T, let's go.
ไปกัน
ใครยิงคอ แตกวะ
Amped cover for you, mate.
Reloading. Recharging shields. Don't worry about me.
บนนั้นมันโดดมาบนเราได้ป่าวะ
ไม่น่าถึง
เฮ้ยแต่มันมีฟันดาบมันมีฟันดาบ
อ๋อ มันมีตัวข้างนอกอยู่ไหนเออ
อีกที่อยู่ไหนอะ
That way.
ฝั่งนี้ปะ
ผมเห็นตัวเดียวเองนะตัวข้างนอกอะ
พี่เห็นเหรอตัวเดียวหรือสอง
พี่เห็นเยอะใช่ป่ะเพราะว่าผมเห็นผมเห็น
พี่เห็นสองตัวอย่างน้อยๆนะท่าน
Tossing up some amped cover.
สวย
ใครมีสักทอง
Right in front of me. They ain't much.
กูมี
Don't worry about ring fry.
ปิดได้เลย
We're in the next ring.
One in the distance. Doesn't look too scary, so you can come out of hiding.
เห็นมันมองมาฝั่งเนี้ยข้างบนน่ะ
Mates, that's one sad enemy over there.
ลึกอยู่ไหน วะ
มันต้องโดด
Fine, taking shots here.
เฮ้ยมันปักผมถอยไปถอยไป
Amped cover for you, mates. Getting damaged. Charging my shield.
ต้องโดดก่อนเลย
Got one here. Looks scared. I don't blame him.
หรือโดดมาแล้วอ๋อยังไม่โดด
Only one squad left.
จะยื้อทำไมวะนะ <laughs> โดดลงมา
กำลังคิดอยู่ว่ามันจะทำอะไรดี
อ๋อมันยังมีหลบได้
เอาเหลือสองตี้แล้วนี่ตี้ตายละ
อ้าว ตายเลย
Forty-five seconds. Ring ain't far.
มันเปิดเลทมันเปิดเลทใส่เราข้างล่าง
มาแล้ว
เข้าบ้าน ลงไปเอาเลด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 
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองชั้นสอง อยู่ชั้นหนึ่งแล้วอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว ไอ้เหี้ยเลดเหลือหนึ่งมันกลับไปแล้วมันกลับแล้ว
ปกตินะ
แฮกแฮกข้างบน
อันตีเลยอันตีเลย
เออไล่เลยไล่เลย ไม่ถึงป่ะ
กูรอตู้ก็รอหน้ากูรอหน้าวาร์ปเลย ไอ้บิ๊กรอหน้าวาร์ปใช่ไหม
สองตัวสองตัว
ไม่ไม่ไม่กูกูรอรอข้างบน มันโดดลงมา
Some amped cover.
มันฟันดาบมันฟันดาบลงล่าง
Charging my shields.
อยู่นี่อยู่นี่
Tossing up some amped cover.
หลังกล้อง
Watching here. Recharging my shields. Tossing a frag. Tossing a frag.
เข้าบ้านเฮ้ย
ยัดมันช้ำโดดโดดตามกูมาหน่อย
อันนึงอันนึง ไปเพื่อน
อยู่ชั้นล่างชั้นล่าง
กลัวอะไรอือหือหือ
เหลือเลดตัวหนึ่ง
เลยก่อแตก
แฮกแล้ว
เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย
เกินไปนะ
You are the Apex Champions.
กูรัว
รัวรัวไปดิ
ปิงแม่งเห็นเราแล้วดีแม่งไปเลยสัตว์
อ่าสามสิบกล่องนะพี่จะเปิดแล้วนะ
เอาว่ะ
เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็ matchmaking ไปทีนึง
เอ๊ะพี่ cancel ก่อนอ้าวแล้ว กล่องอยู่ไหนอะ
เอาแล้วกล่อง
อ๋อนี่นี่นี่
นั่นดิ
ใบแรกกล่องฉลาม กดเร็วๆเลย
กดไปด้วยดิพี่วัด
ฮะ
กดไปด้วยดิ
กดกดกดอะไรอ่ะ
กด ready อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่ครบสามสิบกล่องเลย
อ๋อพี่กะจะเปิดรวดเดียวเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรค่อยเปิดก็ได้
จะเอาหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ไหนๆก็ รัวๆไปเลย เผื่อแดงมาจะได้มีคนช่วยดีใจ
อุ้ยฉาดิ
<laughs> กูรู้นะแอบแช่งอยู่ตอนนี้ มันจะมีทองสักอันไหมเนี่ย
พี่วัดคิดว่าวนวนมาถึงห้าร้อยใกล้ถึงห้าร้อยยังอะ
อุ้ยยังเรา ถ้าเราไม่ได้ซื้อบ่อยๆไม่ถึงหรอก เกลือจัด
พี่วสันต์แม่งเปิดไปไม่รู้กี่พันอ่ะแม่งเปิดจนไม่มีของให้ให้เปิดแล้วอ่ะได้แต่คราฟ
เออ
crafting metal อ่ะ
เปิดหมด ทำไมมีแต่เกลือวะหรือเพราะกล่องฟรี
ไม่มีเสียงเลยอะ
โอ้ยไม่มีสีทองเลยอ่ะ
นะ ม่วงยังไม่ค่อยโผล่เลย
เนี่ย เกมหมาบอกแล้ว
เกลือ
มันเกมมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วที่มันจะหลอกแดกตังค์เรารัว
อ๋อ
ๆต้องจัดร้อยกล่องนี่ผม
เฮ้ยทองสักอันก็ดีนะ แปดสิบสี่
แล้วก่อนไปเปิดปลาแห้งเลย
แต่ถ้าแดงมาจะซื้อตัวอะไรอะลำบากใจอีก
อืมอืมพี่ให้มันได้ก่อน
อะไรเหรอ ม่วงค่อยโผล่มา
เอาวะม่วงแล้วม่วงแล้วก็ไปทองทองแล้วก็ไปแดงทีนี้
โอ้ย skin ชาวประมงอุ้ยอุ้ยอุ้ยทองมาแล้ว
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วทองแล้วก็แดงต่อตามตาม step
อุ้ย skin วัสันโอ้กำลังหาเลย
อุ้ย
ต้องเล่นแล้วแหละ
แดงมา <laughs> โถ่ไว้
จริงกูอยากเล่น Horizon เป็นนะแต่ตัวเก่ง
เออกูอยากเล่นเป็นมันเก่งมากเนี่ยมันแต่เทคนิคมันเยอะไปอ่ะกูขี้เกียจ
เออ แล้วตัวมันสูงด้วย
อืม
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบตัวสูง
เฮ้ย กล่องนี้ดีจัง โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย
เกลือไปดิ เฮมล็อกเฮมล็อก
สภาพโอเค
อืมไม่ต้องขำหัวเราะเยาะเขา
มันหัวเราะเยาะ
เดี๋ยวไปขำหัวเราะเยาะ
ไป แดงกล่องท้ายไหม อีกสองกล่อง <laughs> เฮ้ยทองอีกใบ
พี่วัดไม่น่า โดนหัวเราะเยาะเฉย
โอ้ย skin น่ะโอ้ของกาก ใบท้าย เรียบร้อย
แตก